สวัสดีครับ ผมตั้มนะครับจากช่อง Bitcoin ลงทุนบอย คลิปนี้จะมาพูดถึงตัว altcoin กันหน่อยนะที่ในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมานั้นเนี่ยเราเห็นนะว่าตัว altcoin หลายๆตัวก็พุ่งขึ้นมานะลองมาดูกันหน่อยนะว่าจริงๆแล้วนั้นเนี่ยมันเป็นช่วงเวลาที่เป็น altcoin season จริงๆ หรือเปล่านะหรือว่าเป็นช่วงเวลาที่ตัว altcoin นั้นเนี่ยทำ performance นะครับได้ดีกว่า Bitcoin หรือยังนะครับแล้วก็ถ้าเกิดยังไม่ถึงนั้นเนี่ยเมื่อไหร่จะถึงนะครับแล้วก็จะมีปัจจัยอะไรบ้างนะครับที่จะผลักดันนะครับให้ไปถึงในช่วงที่เป็น altcoin season บ้างนะครับก็เช่นเคยนะครับคลิปนี้ไม่ใช่คำแนะนำทางด้านการเงินหรือว่าทางด้านการลงทุนนะครับก็เป็นเพียงข้อมูลเบื้องต้นนะที่เอามาแชร์ให้เพื่อนๆนะครับเพื่อจะสามารถไปหาข้อมูลเพิ่มเติมได้จากตรงนี้นะครับตอนนี้ผมทำคลิปอยู่นี้นั้นเนี่ยตัว Bitcoin ก็ยังรักษาระดับอยู่ที่ประมาณ 37,000 เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อ BTC ได้อยู่นะครับต้องมาดูกันนะว่าจนถึงทำคลิปจบนี้นะเนี่ย Bitcoin จะยังสามารถรักษาระดับที่ประมาณ 37,000 ได้อยู่หรือเปล่านะครับแล้วก็พูดถึงตัว altcoin นั้นเนี่ยข้อมูลสำคัญนะครับที่จะมีผลนะกับตัว altcoin ด้วยเนี่ยก็คือตัว Bitcoin Dominate นะครับหรือว่าสัดส่วนการครองตลาดนะของตัว Bitcoin นั่นเองนะปัจจุบันนั้นเนี่ยสัดส่วนการครองตลาดของตัว Bitcoin อยู่ที่ประมาณ 52.64% นะครับในข้อมูลในอดีตที่ผ่านมานะในรอบไซเคิลที่ผ่านมานั้นเนี่ยเราเห็นนะว่า Bitcoin นะเคยทำจุดสูงสุดนะ Bitcoin Dominate นั้นเนี่ยเคยทำจุดสูงสุดนั้นเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 72.93% นะครับประมาณช่วงจุดนี้นะซึ่งถ้าเกิดใช้ Fibonacci Retracement วัดนั้นเนี่ยก็คืออยู่ในจุดระดับประมาณ 61.8% นะครับ ซึ่งถ้าไซเคิลนี้นั้นเนี่ยทำซ้ำนะครับก็แสดงว่าตัว ถ้าทำซ้ำแล้วไปแตะที่ประมาณ 61.8% นั้นเนี่ยตัว Bitcoin Dominate นั้นเนี่ยก็มีโอกาสที่จะไปถึงประมาณระดับประมาณ 60.42% นะครับและจนกว่าและถ้าตัว Bitcoin Dominate เนี่ยยังพุ่งขึ้นไปอยู่แบบนี้นั้นเนี่ยแน่นอนนะว่า สภาพคล่องนะครับที่อยู่ในตลาดคริปโตเนี่ยก็จะไหลเข้ามาหา Bitcoin มากกว่าไป Altcoin นะครับ ไม่ว่าราคาของ Bitcoin ในมูลค่าของ USD จะย่อตัวลงหรือว่าสูงขึ้นนะครับถ้า เปอร์เซ็นต์ตรงนี้มีค่าเพิ่มขึ้นแล้วเนี่ยสภาพคล่องนะครับก็จะถูกนะครับโยกจากตัว altcoin นะครับมาที่ตัวโยกจากตัว altcoin นะครับมาที่ตัว Bitcoin นะครับ และช่วงนี้เองนั้นเนี่ยก็เรียกว่าข่าวดีต่างๆเนี่ยจะเทนะครับมาที่ตัว Bitcoin ซะส่วนใหญ่ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นข่าวในเรื่องของ Bitcoin Spot ETF นะและก็อีเวนต์สำคัญนะครับก็คือ Bitcoin Halving ที่จะเกิดขึ้นในปีหน้าด้วยนะครับนั่นก็น่าจะเป็นปัจจัยหนึ่งนะที่อาจจะทำให้ Bitcoin Dominate นั้นเนี่ยพุ่งขึ้นไปได้อีกนะครับและนั่นก็จะทำให้ Altcoin เนี่ยอาจจะยังนิ่งๆอยู่หรืออาจจะย่อตัวต่ำลงนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเราดูตัว total market cap นะของตัว altcoin นะครับ มูลค่าตลาดของตัว altcoin นะ total T นะ ตอนนี้นั่นเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 404 ล้าน 404 พันล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับ จริงๆ ถ้าเกิดเราเทียบกับช่วงเดือนเมษายนที่ผ่านมาเนี่ยอยู่ในจุดเดียวกันเลยนะอยู่ในจุดในช่วงเดือนเมษายนที่ผ่านมาที่ช่วงเดือนเมษายนก็อยู่ที่ประมาณ 405 พันล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อ 405 พันล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐเหมือนกันนะสำหรับตัว มูลค่าตลาดของตัว altcoin นะดังนั้นการที่เราเห็นตัว altcoin วิ่งขึ้นอยู่ตอนนี้นั้นเนี่ยไม่ได้ หมายถึงว่ามีสภาพคล่องนับไหลเข้ามาใน กลุ่ม altcoin เลยนะเพราะว่าไม่ได้มีมูลค่าตลาดเพิ่มขึ้นเลยนะเทียบกับเดือนเมษายนที่ผ่านมานะแล้วก็ถ้าเกิดเราลองไล่เรียงกันดูนะตัว altcoin แต่ละตัวนะครับเทียบราคาตอนนี้ที่เราเห็นมันพุ่งขึ้นอยู่ตอนนี้ในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาเทียบกับช่วงเดือนเมษายนนะครับที่ตอนนั้นเนี่ย มีมูลค่าตลาดสูงสุดนะครับในรอบปีเหมือนกันนะลองไล่เรียงดูแต่ละตัวนะครับอย่างเช่นตัว Ethereum เองนั้นเนี่ยปัจจุบันนะเราเห็นราคาอยู่ที่ประมาณ 2,051 เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อ ETH นะครับก็พุ่งขึ้นมานะครับในรอบ 4 สัปดาห์ติดต่อกันนะสำหรับ Ethereum นะครับแต่ถ้าเกิดเราลองเทียบดูกับช่วงเดือนเมษายนนะครับก็เรียกว่า ถ้าเกิดไม่นับตัวไส้เทียนด้วยนะเนี่ย ราคาของตัว Ethereum มันเนี่ยยังอยู่ใต้ราคานะครับที่เคยทำไว้ในจุดสูงสุดในช่วงเดือนเมษายนที่ผ่านมาด้วยซ้ำนะครับ ดังนั้นนี่ก็แสดงให้เห็นนะว่าการที่พุ่งขึ้นไปอยู่ตอนนี้เนี่ยก็ยังไม่สามารถที่จะทำลายสถิติในช่วงเดือนเมษายนที่ผ่านมาได้นะครับแล้วก็ถ้าเกิดเทียบมูลค่า Ethereum นะกับตัว Bitcoin จริงๆ ทำ จุดสูงสุดที่ต่ำลงมาเรื่อยๆเลยด้วยซ้ำนะครับตั้งแต่ ปลายปี 2022 นะครับจนถึงตอนนี้เลยนะครับถึงแม้ว่าราคาของตัว Ethereum ในมูลค่าของตัว Bitcoin จะวิ่งขึ้นมาในรอบ 2 สัปดาห์นะครับแต่ก็ยังวิ่งขึ้นมายังไม่สามารถทำ higher high นะครับทำจุดสูงสุดใหม่ได้ในรอบปีนี้นะครับดังนั้นเรียกว่าตลอดทั้งปีนะครับของ Ethereum เนี่ย มีสูญเสียมูลค่านะครับให้กับตัว Bitcoin มาตลอดทั้งปีเลยจนถึงตอนนี้ด้วยนะครับแล้วก็ดูตัว ADA นะตัว ADA เองนั้นเนี่ย เทียบนะครับกับมูลค่าในช่วงเดือนเมษายนนะครับที่ผ่านมาในช่วงเดือนเมษายนที่ผ่านมาเนี่ย ADA อยู่ที่ประมาณ 45 เซนต์นะครับต่อ ADA นะตอนนี้ ADA อยู่ที่ประมาณ 37 เซนต์นะครับดังนั้นจุดที่อยู่ตอนนี้ที่เราเห็นราคาวิ่งขึ้นมาอยู่ตอนนี้ 4 สัปดาห์ติดต่อกันนั้นเนี่ยก็เรียกว่ายังไม่สามารถทำจุดสูงสุด ใหม่ได้นะครับ ของปีนี้นะยังไม่ไปแตะนะครับที่จุดเดิมที่เคยทำไว้ในช่วงเดือนเมษายนที่ผ่านมานะครับ แล้วก็ถ้าเทียบมูลค่าของตัว ADA นะครับกับตัว Bitcoin เองนะครับแน่นอนว่าในรอบ 2 สัปดาห์ที่ผ่านมานั้นเนี่ยตัว ADA ก็ทำผลงานได้ดีกว่าตัว Bitcoin นะครับก็สามารถที่จะทะลุเส้นสีขาวตรงนี้นะครับเส้น 20 weekly moving average ขึ้นมาได้นะครับ แต่ว่าถ้าขีดเส้น trend line นะตามเส้นสีขาวตรงนี้เนี่ยก็ดูเหมือนว่าตอนนี้นั้นเนี่ยจะชนนะครับที่เส้น trend line ตรงนี้เลยทีเดียวนะครับ ในอดีตที่ผ่านมานั้นเนี่ยตัว Cardano นะตัว ADA เนี่ยทำจุดสูงสุดทำจุดต่ำสุดนั้นเนี่ยอยู่ที่ประมาณ1 ADA เท่ากับประมาณ400 ซาโตชินะครับ นั่นก็คือตัว ADA นะก็ยังไม่สามารถที่จะทำจุดสูงสุดใหม่ของปีได้อยู่นะครับถึงแม้ว่าเราจะเห็นราคาพุ่งขึ้นมาในรอบ 4 สัปดาห์ติดต่อกันมานะครับอีกตัวหนึ่งนะครับตัว AVAX นะ AVAX เองนะครับถ้าเทียบ กับมูลค่าในช่วงเดือนเมษายนที่ผ่านมานะครับในช่วงเดือนเมษายนที่ผ่านมานั้นเนี่ย ทำราคาอยู่ที่ประมาณ 20 เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อ AVAX นะครับตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 14.17 นะครับทั้งนั้นก็เป็นอีกเอาคอยนะที่ยังไม่สามารถที่จะทำจุดสูงสุดใหม่ได้นะครับแล้วก็ยังไม่สามารถที่จะทะลุจุดสูงสุดในช่วงของปีนี้นะครับในช่วงเดือนเมษายนได้นะครับแล้วก็ถ้าเกิดเราดูแล้วเนี่ยจริงๆก็ทำ higher low นะทำจุดต่ำสุดทำจุดสูงสุดที่ต่ำลงมาเรื่อยๆด้วยนะครับยังไม่สามารถที่จะมีแรงผลักดันขึ้นไปได้อยู่นะครับ นั่นก็คือตัว AVAX นะ ตัวอื่นนะอย่างเช่นตัว Matrix นะ Matrix เองนะครับเดือนเมษายนที่ผ่านมาเนี่ย ทำราคาอยู่ที่ประมาณ 1.16 เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อ Matrix นะครับตอนนี้นะครับก็อยู่ที่ประมาณ 0.81 เหรียญดอลลาร์สหรัฐนะก็ยังไม่สามารถที่จะทำจุดสูงสุดใหม่ได้อยู่นะครับ Chainlink นะ Chainlink เป็นอีกไม่กี่ coin นะครับที่สามารถที่จะทะลุแนวต้านที่สำคัญตรงนี้ขึ้นไปได้นะครับแล้วก็สามารถที่จะทำจุดสูงสุดใหม่นะครับได้ในช่วงทำจุดสูงสุดใหม่ของปีได้นะครับในช่วงเดือนเมษายนที่ผ่านมาที่ช่วงมูลค่าตลาดของเอาคอยทำจุดสูงสุดตอนนั้นเนี่ยตัว Matic ตัว Chainlink นะครับราคาอยู่ที่ประมาณ 8.34 เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อลิงก์นะครับตอนนี้เองเนี่ยก็ วิ่งขึ้นไปนะครับจากจุดนั้นเนี่ย จากจุดเดือนเมษายนเนี่ยขึ้นไปประมาณ 88% เลยนะราคาอยู่ที่ประมาณ 15.158 เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อลิงก์นะครับแล้วก็ถ้าเทียบมูลค่าของลิงก์นะครับกับตัว Bitcoin เนี่ย ก็เรียกว่ายัง เป็น higher low อยู่นะครับทำจุดสูงสุดที่ต่ำลงมาอยู่นะครับถึงแม้ราคาของลิงก์ในมูลค่าของ USD นั้นเนี่ยจะ สามารถที่จะทำจุดสูงสุดใหม่ของปีได้นะครับแต่ว่าเทียบในมูลค่าของตัว Bitcoin เนี่ยยังไม่สามารถที่จะ สามารถที่จะทำจุดสูงสุดใหม่ของปีได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเรา ดูมาตั้งแต่ช่วงปลายปี 2022 ตอนนี้นั่นเนี่ยก็ยังไม่สามารถที่จะยังเป็น higher low อยู่นะครับยังเป็นจุดสูงสุด ที่ต่ำกว่าช่วงปลายปี 2022 นะถ้าเทียบในมูลค่าของตัว Bitcoin นะครับ Solana เองนะก็เป็นอีกหนึ่ง altcoin นะครับที่ <coughs> ในมูลค่าของ USDT เนี่ยสามารถที่จะทำจุดสูงสุดใหม่ได้นะถ้าเทียบกับช่วงเดือนเมษายนที่ผ่านมานะครับถ้าเทียบตอนนั้นเนี่ยก็วิ่งขึ้นมาประมาณ 134% นะ แต่ว่าถ้าดูนะครับในเทียบกับมูลค่าของตัว Bitcoin เนี่ยก็สามารถที่จะทำจุดสูงสุดใหม่ของปีได้เหมือนกันนะครับสำหรับตัว Solana Polkadot เองนะ Polkadot เองเนี่ยจริงๆ ตลอดปีที่ผ่านมาเนี่ยทำจุดสูงสุดที่ต่ำลงมาเรื่อยๆนะครับ แต่ตอนนี้เองนั้นเนี่ยก็วิ่งขึ้นมานะครับอยู่ที่ประมาณวิ่งขึ้นมา 4 สัปดาห์ติดต่อกันแล้วนะอยู่ที่ประมาณ 5.24% นะครับแต่ว่าถ้าเกิดเราเทียบกับในช่วง เดือนเมษายนนะครับที่ผ่านมานะ ซึ่งเป็นช่วงที่ ตลาดเอาคอยนะครับมูลค่าตลาดเอาคอยเนี่ยอยู่ในจุดที่สูงที่สุดนะก็ยัง ต่ำนะครับกว่าช่วงเดือนเมษายน ที่ผ่านมาอยู่นะในช่วงเดือนเมษายนที่ผ่านมาเนี่ย ตัว Polkadot นะครับ อยู่ราคาอยู่ที่ประมาณ 6.89% นะตอนนี้ อยู่ที่ประมาณ 5.2% นะครับถ้า วัดมาตั้งแต่ช่วงเดือนเมษายนจนถึงตอนนี้เนี่ย Polkadot ย่อต่ำลงมาประมาณสัก 23% นะครับ ตัวอื่นๆนะอย่างเช่น ดูตัว Polkadot นะครับเทียบกับ มูลค่าใน Bitcoin นะ จริงๆทำจุดต่ำสุด ของปีนั้นเนี่ยในช่วงประมาณวันที่ 23 เดือนตุลาคมนะสำหรับ Polkadot เทียบกับมูลค่าของตัว Bitcoin นะ ในรอบ 2 สัปดาห์เนี่ยก็ดูเหมือนจะทำผลงานได้ดีนะกว่าตัว Bitcoin นะแต่ว่า ตลอดทั้งปีที่ผ่านมานะของตัว Polkadot เนี่ย ทำจุดต่ำสุดที่ต่ำลงมาเรื่อยๆด้วยซ้ำนะครับสูญเสียมูลค่าให้กับตัว Bitcoin มาโดยตลอดนะครับ ตัวอื่นๆนะอย่างเช่นตัว Dogecoin นะ Dogecoin เองนะเทียบในมูลค่าในช่วงเดือนเมษายนนะครับตอนนั้น Dogecoin ทำมูลค่าอยู่ที่ประมาณ 9 เซนต์นะ ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ วิ่งขึ้นมา 4 สัปดาห์ติดต่อกันนะครับอยู่ที่ประมาณ 7 เซนต์นะก็ยังไม่สามารถที่จะทำจุดสูงสุดใหม่ของปีได้อยู่นะสำหรับตัว Dogecoin นะ ตัวอื่นๆนะ VeChain นะ VeChain เอง ในช่วงเดือนเมษายนนะครับทำมูลค่าอยู่ที่ประมาณ 2 เซนต์นะครับตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 2.2 เซนต์นะก็ ยังไม่สามารถที่จะทำจุดสูงสุดใหม่ของปีได้อยู่นะครับ Cardano เองนะก็ ทำจุดสูงสุดในช่วงเดือนเมษายนนะครับ อยู่ที่ประมาณ 1 เหรียญนะตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 6 เซนต์นะครับก็ยังไม่สามารถทำจุดสูงสุดใหม่ได้เหมือนกันครับส่วนใหญ่ถ้าไล่เรียงดูทั้งหมดนั้นเนี่ยส่วนใหญ่เอาคอยนั้นเนี่ยก็ยัง ถึงแม้ว่าจะวิ่งขึ้นมาอยู่ตอนนี้นั้นเนี่ยก็เป็นการวิ่งขึ้นนะครับที่โดยส่วนใหญ่ก็ยังไม่สามารถที่จะทำจุดสูงสุดใหม่ของปีได้นะครับ โดยเฉพาะเทียบกับในช่วงเดือนเมษายนที่ผ่านมานะครับที่ตลาดเอาคอยโดยส่วนใหญ่นั้นเนี่ยก็มูลค่าตลาดเอาคอยเนี่ยก็ทำจุดสูงสุดใหม่เหมือนกันนะครับดังนั้นสิ่งที่เราเห็นอยู่ตอนนี้นั้นเนี่ยก็เป็นการ เป็นการ rotation นะครับของสภาพคล่องจาก altcoin ตัวหนึ่งไปสู่ altcoin อีกตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็คำถามก็คือว่าเมื่อไหร่นะครับถึงจะ altcoin นะครับถึงจะเป็นช่วงที่ทำ performance ได้ดีกว่าตัว Bitcoin แล้วก็เรียกได้ว่าเป็น altcoin season อย่างแท้จริงนะครับ ข้อมูลหนึ่งนะที่ น่าจับตาดูก็คือในเรื่องของตัว Bitcoin Dominate นะครับที่ถ้า Bitcoin Dominate นั้นเนี่ยย่อตัวต่ำลงมานะครับเหมือนที่เคยเกิดขึ้นในช่วงประมาณ ในช่วงนี้นะครับที่ตัว Bitcoin Dominate ย่อตัวต่ำลงมาเนี่ยก็จะเป็นอีกหนึ่งสัญญาณนะที่ บ่งบอกได้ว่าเข้าสู่นะครับช่วง altcoin season แล้วนะแต่จนกว่า ผมคิดว่าจนกว่า Bitcoin Dominate นั้นเนี่ยแต่ที่ประมาณ 60% นั้นเนี่ย ถ้ายังไม่ถึงจุดนั้นเนี่ยผมคิดว่าตัว altcoin น่าจะยังไม่สามารถที่จะทำ performance ได้ดีกว่าตัว Bitcoin ได้อยู่นะครับแล้วก็ถ้าเกิดเราเทียบสัดส่วนมูลค่าตลาดของตัว altcoin นะเทียบกับ ตัว มูลค่าตลาดของตัว Bitcoin นะตอนนี้นั่นเนี่ยมูลค่าตลาดของตัว altcoin เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 44% นะครับของมูลค่าตลาดของตัว Bitcoin นะครับ ซึ่ง ในรอบไซเคิลที่ผ่านมานั้นเนี่ยเราจะสังเกตเห็นนะว่า ตัว สัดส่วนมูลค่าตลาดของตัว altcoin เนี่ยอยู่ในจุดนะครับที่ เคยแตะนะครับที่จุดในอยู่ในจุดที่ต่ำที่สุดนั้นเนี่ย2ครั้งนะครับจะสังเกตว่าครั้งนี้นะครับ แล้วก็ครั้งนี้นะครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ย ก็เรียกว่าย่อต่ำลงมานะครับตอนนี้ก็คล้ายๆกันนะ2ครั้งนะครับแตะที่ตรงนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับแล้วก็ดูเหมือนจะวิ่งขึ้นไปคล้ายๆกันเหมือนกันนะครับอันนี้ก็ดูเหมือนจะวิ่งขึ้นไปก็ต้องดูกันนะว่า จะย่อตัวต่ำลงมาแบบนี้หรือเปล่านะครับอะไรและก็อะไรนะที่เป็นสาเหตุนะที่ทำให้ตัวมูลค่าตลาดตัวเอาคอยย่อตัวต่ำลงมาเนี่ยสิ่งหนึ่งนะก็คือว่า ราคา Bitcoin มันวิ่งขึ้นไปนะมันวิ่งขึ้นไปนะนั่นก็ทำให้มูลค่าตลาดของตัวเอาคอยเนี่ยย่อตัวต่ำลงมานะครับตอนนี้เองเราสังเกตเห็นเส้นสีส้มนะครับราคาของตัว Bitcoin เนี่ยก็ย่อตัวต่ำลงมาย่อวิ่งขึ้นไปเหมือนกันนะครับดังนั้นต้องมาดูกันนะว่า มูลค่าตลาดนะของตัวเอาคอยเนี่ยจะย่อตัวต่ำลงมานะครับเหมือนตอนนี้หรือเปล่านะครับแล้วก็สิ่งหนึ่งนะถ้าเกิดเราเทียบนะครับกับการขึ้นดอกเบี้ยของเฟดนะสำหรับตัว altcoin นะครับจะสังเกตเห็นนะว่า ในรอบไซเคิลที่ผ่านมานั้นเนี่ย ตัว altcoin นั้นเนี่ยจะยังไม่วิ่งขึ้นไปนะครับจนกว่าเฟดจะลดดอกเบี้ยนะครับเป็นศูนย์เลยนะครับมีการลดดอกเบี้ยลงมานะแล้วก็ทำ QE ด้วยนะครับเราถึงเห็นนะว่า มูลค่าตลาดของตัว altcoin เทียบกับตัว Bitcoin เนี่ย ถึงวิ่งขึ้นไปนะครับแล้วก็จะเป็นช่วงนะครับที่เป็น ที่ตัว altcoin เนี่ยทำผลงานนะครับได้ดีกว่าตัว Bitcoin นะครับแต่ตอนนี้เองเนี่ยเรายังเห็นนะว่าเฟดนั้นเนี่ยยังมีการคงดอกเบี้ยไว้อยู่นะที่ประมาณ 5.5% นะครับแล้วก็อย่างคลิปที่ผมเคยพูดไปเมื่อวานนั้นเนี่ยก็ โจโรมพาเวลเองนั้นเนี่ยก็ออกมาบอกด้วยเหมือนกันนะว่าเขายังดูข้อมูลอยู่นะครับยังมีโอกาสที่จะขึ้นดอกเบี้ยได้อีกอยู่นะครับ นั่นก็เป็นสัญญาณนะที่ ข้อมูลนะที่เอามาแชร์เพื่อนๆดูนะครับแล้วก็ถ้าเกิดเราลองดูกราฟแท่งนี้นะครับ ในรอบ1ปีนั้นเนี่ยจะสังเกตเห็นนะ1แท่งเทียนเท่ากับ1ปีนะครับหรือว่า12เดือนนั่นเองนะครับ จะสังเกตเห็นนะว่าจริงๆแล้วกว่าที่เราจะเห็นนะว่า ตัว altcoin ทำผลงานได้ดีกว่าตัว Bitcoin เนี่ยใช้เวลาประมาณ3ปีนะในการเซตตัวนะครับ ซึ่งก็เป็นปี halving ปีก่อน halving นะครับแล้วก็ปีที่เป็นปี bear market นะครับ ดังนั้นเราจะเห็นแล้วว่าปีที่ผ่านมานะครับในรอบ cycle ที่ผ่านมาเนี่ยปีที่ altcoin ทำผลงานได้ดีกว่าตัว Bitcoin เนี่ยก็คือจะเป็นปีนะครับ ที่เป็นปีหลัง halving นะ ดังนั้นเนี่ยเราจะมี halving อีกทีปี 2024 นะครับต้องมาดูกันนะว่า ในปี 2025 นั้นเนี่ยในปี 2024 นั้นเนี่ย ตัว altcoin มูลค่าตลาด altcoin เนี่ยจะมีสัดส่วนที่ย่อตัวต่ำลงนะเทียบกับตัว Bitcoin อีกอยู่หรือเปล่านะ แล้วก็ถ้าอ้างอิงตามข้อมูลนี้นะเนี่ยเราน่าจะได้เห็น altcoin season ที่แท้จริงเกิดขึ้นก็คือ หลังช่วงปี halving นะก็คือปี 2025 นะครับ โอเคนะก็คงเป็นข้อมูลนะที่อยากจะมาแชร์เพื่อนฟังวันนี้ครับภาพรวมตลาด ตอนที่ผมทำคลิปอยู่นี้เนี่ย Bitcoin นะครับก็ตอนเริ่มคลิปเนี่ยราคา Bitcoin ที่ประมาณ 37,000 นะตอนนี้เพิ่มขึ้นมาเป็น 37,000 ก็ยังอยู่ที่ 37,000 อยู่นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้คงมีข้อมูลมาแชร์เพื่อนๆฟังเท่านี้ครับยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ช่อง Bitcoin ลงทุนบอยด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะสมัครนะเป็นผู้สนับสนุนช่องนะก็สามารถกดสมัครนะเป็นผู้สนับสนุนช่องได้ใต้คลิปวิดีโอนี้ครับสำหรับคลิปนี้มีข้อมูลมาแชร์เท่านี้ครับสวัสดีครับ